ปรบมือสนุกร่วมกันได้นะคะ ใครปรบมือดังๆขอให้ได้รางวัลนะคะ
โอเค แก้ว5ใบ แก้ว5ใบนะครับโอเคได้เลยจัดไป ครับผม แม่มาลาครับ แม่มาลาเชิญครับ เย็น
คุณปิยพันธ์ค่ะ
เชิญครับแม่ คุณสายแจ้งครับสายแจ้งเอาสายแจ้งมาได้อีกแล้วนะครับ
รหัส464676ค่ะ ตัวเล็กมากเลยอะรหัส
ครับมอบคุณอ้อยครับ
4076เหรอคะ พี่ต้นเหรอเนี่ย
ครับผมคุณต้นครับได้แก้วได้แก้วเอาต่อไปอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกัน
ท้ายนะคะคุณประยูนค่ะคุณประยูนค่ะ
คุณประยูนเชิญครับพี่ประยูนประยูนแล้ว เอาถ่ายรูปกันครับ โอเค อันนี้ของบริษัทนะครับมอบแก้วให้ อายุนะโอเค โอเคครับตบมือครับ โอเคครับ สบู่2ก้อนอ้าว สบู่2ก้อน จับเลยคุณน้อยจับเลยครับ สบู่2ก้อน โอเค ใครอยากได้สบู่ยกมือขึ้น จันทรัตน์พามินิตครับ จ้า คุณสุริยะครับ คุณสุริยะครับเชิญครับ
ปรบมือนะคะปรบมือเลือกสนุกด้วยกันได้นะคะ
เชิญครับ
อ๋อพี่สุขอนะคะ
ครับชื่อ ทีมชื่ออะไร
คุณรัตดาวันค่ะรัตดาวัน
คุณรัตวันเชิญครับ รัตวันมาไหม
รัตดาวันค่ะ
มาไหมครับ เชิญครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายรูปครับโอเคครับถ่ายรูป โอเคครับตบมือให้คุณอ้อยนะครับเอาหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้วันนี้นะครับ เรามีรางวัลเดี๋ยวนะอันนี้กองไว้ก่อน อันนี้ วันนี้
เรามาร่วมสนุกด้วยกันได้นะคะ
สินค้า เรียกเชิญคนใหม่ก่อน เชิญคนใหม่นะครับ คนใหม่ วันนี้ไหนยกมือคนใหม่ครับ คนใหม่หนึ่ง ใครเชิญคนใหม่เกิน3ท่านครับยกมือ ใครเป็นคนเชิญครับใครเป็นคนเชิญ แม่เป็นคนเชิญหรือใครคนเชิญครับ พี่มินิตพี่ธนิกเชิญเชิญพี่ธนิกครับเชิญพี่ธนิกครับเชิญครับ โอเค ตอนนี้พี่ธนิกเชิญคนใหม่ทั้งหมดกี่คนครับ มาทั้งหมด1 2 3 4 คนครับ 4 คนตามเงื่อนไขพอเราบอก3คนขึ้นไปได้รางวัลเดซิล่า1กล่องครับ โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับมีคนใหม่เพิ่มไหมครับที่เชิญมา มีเกิน3คนไหมครับ มีไหมไม่มีไม่มีนะครับไม่มีเดี๋ยวจับเราเป็นรางวัลสุดท้ายก็ได้ครับตอนนี้วันนี้ครับ มีกระเป๋าครับ ใครอยากได้กระเป๋าบ้างกระเป๋าแบรนด์เนม วันนี้นะ กระเป๋าแบรนด์เนมนะครับกระเป๋าแบรนด์เนมมาจากนะครับน้อง ทิพย์ประภัสรินครับตบมือน้องทิพย์เลยครับ ชุดสตาร์วันนี้อยากแบ่งปัน อยากแบ่งปันเมื่อกี้คุณอ้อยพูดถึง คลิปของแตงโมน้องทิพย์เขาถือคลิปครับ เขาถือคลิปเขาก็ซึ้งเลยอินเลยครับที่บริษัทเราจะได้แจกกาแฟในงานตบมือให้น้องทิพย์ครับน้องทิพย์มาจับหน่อยเร็ว มาจับ2รางวัลนะครับกระเป๋านะครับ2รางวัลอยากแบ่งปันครับเชิญครับ
ใครตบมือจึงขอให้ได้รางวัลนะคะ
มา ได้ทุกได้นะครับคน2คนเลยนะ จีนจับ ใบแรกขอใบใหญ่เลย ใบใหญ่สวยกิ๊บเปิดดูหน่อย เปิดดูหน่อยเปิดข้างใน เปิดดูหน่อยครับ เดี๋ยวนะจีนใบใหญ่ของพี่จีน โอเคสวยไหมจ๊ะ สวยไหม สวยนะอันนี้การแบ่งปันนะครับจากทีมงานนะครับโอเคเรียกเลยครับโบนัส
ผู้โชคดีนะคะที่จะได้กระเป๋าใบสวยนี้นะคะคุณละพัฒละดาค่ะ
มา โอ้โห สาวคนสวยแฟนของพี่ธนิกนี่เองนะครับได้รางวัลอยากได้ตั้งจิตอธิษฐานเอาไปเลย
สวยด้วย
ขอบคุณครับขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะจ๊ะ โอเคต่อไปใบต่อไปเปิดมา ใบนี้ก็สวยครับสวยมาก ผู้ชายจริงเหรอ โอ้โห ถ้าได้ผู้ชายไปให้ภรรยานะจ๊ะอย่าให้คนกิ๊กนะจ๊ะ โอเคไหม ชื่อณ พงษ์พัฒธรครับ มาพี่เขาด้วยจริงๆ ได้กระเป๋าด้วยนะ สุดยอดตบมือให้น้อง พัสลินนะครับน้องพิมพ์ครับขอบคุณครับมารางวัลต่อไปสบู่2ก้อน กัปตันคุณจับเลยครับ2ก้อนกินอ่ะ โอเค1 2ก้อนแรกนะครับ คุณณัชพรครับเชิญณัชพรครับ ณัชพรใช่ไหมธนัชพรใช่ไหมครับ อ๋อณัชพรจิตสำรวยนะ ถูกไหมครับมาขึ้นมาเร็ว
แล้วก็อีกก้อนหนึ่งนะคะสบู่คุณสุชาติค่ะคุณสุชาติค่ะ
คุณสุชาติเชิญครับมาโอ้ยคนนี้ตรงคนเลยอะ ตรงเลยอะ ตรงอะไรรู้ไหม คุณสุชาตินะครับขอโทษนะครับใช้สบู่มาก่อนใช่ไหมครับ ใช้แล้วเป็นไง
รู้สึกว่า ผิวจะชุ่มชื้นมากขึ้น
อันนี้ตรงกับคนเลยใช้สบู่อ่ะขอบคุณครับคุณตันเชิญครับ มอบเลยครับท่านนะมอบเลย ถ่ายรูปเลยครับ อ่ะรางวัลต่อไปนะครับเดฟ กระชาย3กล่อง จับเลยครับ3กล่อง ใครยังไม่ได้ มา แกะให้ได้ โอเค อ่ะท่านถือไว้ถือไว้
ขอแสดงความยินดีกับ
คุณพิมพ์สุภักครับ มาพิมพ์สุภักมา โอเคต่อเนื่องเลยจ้า
คุณพรพิมลค่ะ
พรพิมลมา วันนี้เอาลูกมาด้วยพรพิมลนะครับ ต้องรับนะ ประภัสริน คุณปรินทิพย์ครับ มาปรินทิพย์มา นึกจะไม่รับ <laughs> โอเค ถ่ายรูปครับ อยากถ่ายรูปด้วย ให้ถ่ายรูปด้วยโอเค รางวัลสุดท้ายจับอีกท่านรางวัลหนึ่ง เดซิล่าเดซิล่าเรือใครอยากได้ทางโน้นว่าไง มาพี่ระเบียบ จะชี้อย่างนั้นแหละถ้าตรงนะถ้าตรงต้องส่งต่อนะโอเคอาจับ คุณ ประภัยครับ มา โอ้โหยกทีมยกทีมโอ้โหสุดยอดครับเดซิล่า รับไปครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดซิล่าเขาบอกว่า คุณกันจตุพัฒน์คุณส้มบอกว่าผิวสวยอะไรไงนะจีนทำไมดิ
โอ๊ย
ผิวสวย
สวย
ห
หน้าสว่าง
น้าสว่าง เอาหน้าทำหน้าสว่างก่อนหน้าสว่าง
หน้าสว่างเอ้ยผิวสวยไม่ใช่เหรอ
หน้าสว่าง
โอเค
หน้าสว่างวางขา วางขากระชับทำนี้ได้ไหม ใช่เหรอ มันกระชับแบบนี้เหรอ หนูมานี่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 เร็วเดี๋ยวเล่นนิดนึงเพราะทำงานตลอดเลยไม่ทำอะไรเลยมานี่ มานี่ทำแทน upline หน่อย เดซิล่าทำไงลูกทำแทน upline ทำให้เต็มที่นะ เร็วๆ upline อยู่งั้น เร็วทำเร็วๆ3 4
หน้า สว่างวางขากระชับ
ทำถูกไหมเนี่ย มันต้องชับอย่างนี้ดิ พร้อมกัน2 คน 3 4
หน้าสว่างวางขากระชับ
ตบมือไปลง ทำงานทั้งวันเลยให้บอกว่างานกระชับแล้วให้เปรียบขึ้นนี่ดูสินี่โอเคครับช่วงนี้ช่วงสุดท้ายนะครับสนุกไหมครับ
สนุก
สนุกสนุกคืนไมค์ให้ MC ครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะคณะผู้บริหารนะคะแล้วก็ว่าที่เศรษฐีเอวนายทุกท่านนะคะที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้ายจีนมั่นใจนะคะแล้วก็จีนก็เชื่อว่าวันนี้ที่มานะคะเราจะได้ความรู้แล้วก็ความสนุกสนานกลับไปแล้วก็อาทิตย์หน้าใครมาอีกคะยกมือขึ้นค่ะ โอ้ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยค่ะ งั้นจีนก็ขอปิดการประชุมเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะคำซาฮามิดา ภาษาอะไรว่าเกาหลี คำซาฮามิดาขอบคุณค่ะ
ทุกคนนั่งอยู่
หน้ามา ท่านยืนตรงนี้
ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
คนนั่งอยู่กับที่นะฮะเดี๋ยวให้ ท่านผู้บริหารและผู้นำนะครับแทรกตัวเข้าไปถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
อันนี้เข้ามาแทรก เข้ามาแทรก มาอยู่อย่างเงี้ยลูกอ่ะ โรเบิร์ตยืนมือ โอเค อ้าว ด้านหลังยืนขึ้นแถวหลังสุดยืนขึ้นครับ แถวหลังยืนขึ้นครับแถวหลังที่ยืนขึ้น โอเค ได้ถูกไหม